เดี๋ยวนี้คลิปนี้ฮะเราจะมาพาทัวร์ Studio ของเรากันต่อโอเคป่ะฮะซึ่งตอนนี้ฮะ Studio ของผมอัปเดตเพิ่มเติมพูดมากกว่าเดิมแล้วก็เสียงไพเราะกว่าเดิมด้วยเช่นกันให้
Tackle PC is online in local network.
นี่แหละฮะที่ผมพูดอยู่นั่นแหละ
ระบบกำลังเปิดเครื่อง WS02 อัตโนมัติเพื่อเริ่มเรนเดอร์พร็อกซี่
และที่สำคัญฮะเราจะพาไปดูอุปกรณ์ Studio ที่เก่าแก่ที่สุดนะฮะซึ่งอุปกรณ์อันนี้เนี่ยฮะอาจจะเก่าแก่กว่าผู้ชมบางคนอีกนะฮะเอ้ามันคืออะไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยแล้วกันฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Vlog อีกรอบหนึ่งฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาพาทัวร์ Studio กันอีกรอบหนึ่งโอเคป่ะฮะแล้วคราวนี้เนี่ยฮะมีอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Studio แห่งนี้ด้วยเช่นกันฮะบอกเลยฮะไฮเทคกว่าเดิมและที่สำคัญฮะมีอีกหนึ่งอย่างที่ผมยังไม่ได้พูดถึงภายใน Studio แห่งนี้ฮะนั่นคืออุปกรณ์ที่เก่าแก่ที่สุดภายใน Studio แห่งนี้โอเคป่ะฮะซึ่งมันก็ถามว่าเก่าแก่ไหมบอกเลยรุ่นปู่อ่ะคือแบบเป็นอุปกรณ์แรกๆที่ใช้ในการทำคลิปเลยแล้วจนถึงทุกวันนี้เนี่ยฮะก็ยังใช้งานอยู่ซึ่งมันคืออะไรก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยละกันโอเคป่ะแต่ก่อนอื่นฮะเรามาขอนำเสนอโปรแกรมงี่เง่าโง่ๆภายใน Studio แห่งนี้แล้วกันฮะที่ผมเพิ่งทำเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งโปรแกรมฮะมันเป็นโปรแกรมที่ว่าให้ Studio แห่งนี้พูดภาษาไทยได้อังกฤษได้เพิ่มเติมคือญี่ปุ่น ก็ไม่รู้จะให้พูดญี่ปุ่นไปทำไมแต่ก็แบบ เผื่อเหงาอะไรประมาณนี้ไงก็แบบเผื่อแบบญี่ปุ่นแบบHello my name I Takeru I'm the Rengu Minecraft เดี๋ยวมันคือภาษาไทยหรือญี่ปุ่น มันคือภาษาอังกฤษที่ดัดจริตเป็นญี่ปุ่นนะฮะโอเคฮะกลับมาเรื่องของเรากันก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวผมเปิดคอมแป๊บนึงนะฮะคราวนี้เนี่ยฮะมันมีอัปเดตเพิ่มเติมคืออะไรฮะสมัยก่อนจำได้ใช่ไหมคลิปที่แล้วอะเวลาเราเปิด Computer อะไรเงี้ยหรือว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นภายใน Studio แห่งนี้เนี่ยเสียงมันจะเป็นแบบ มันจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องถูกต้องไหมฮะแต่ว่าครั้งนี้ฮะบอกเลยฮะเสียงสละสลวยกว่าเดิมแน่นอนเพราะอะไรฮะมันมีโปรแกรมใหม่เอาจริงหลายๆคนอาจจะแบบรู้สึกแบบไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับมันสักเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับผมนี่ก็เป็นอะไรที่เพิ่มความขี้เกียจยิ่งกว่าเดิมโอเคป่ะฮะถามว่าโปรแกรมมันนั้นคืออะไรมันเป็นโปรแกรมก็สามารถให้
Tackle PC is online in local network.
นี่แหละฮะที่ผมพูดอยู่เห็นป่ะเสียงมันสละสลวยขึ้นกว่าเดิมเสียงมันเหมือนอะไรมันคือเสียง Google Translate ใช่ไหมใช่มันคือเสียง Google Translate แต่ว่า
Tackle Gaming is online in local network.
อ่ะนางพูดเสร็จแล้ว ก็คือเราสามารถให้นางพูดภาษาอะไรก็ได้แล้วมันจะแบบวิเคราะห์ภาษาอัตโนมัติเลยว่าแบบเฮ้ยฉันควรจะพูดภาษาไทยภาษาอังกฤษญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะมาดูซึ่งโปรแกรมดังกล่าวฮะผมขอตั้งชื่อไว้ว่า TG Speak นะฮะไม่ใช่แบบ TGS Peak อะไรนะแบบ Thailand Game Show เขาไม่ได้มาสปอนอะไรนะก็เหมือนแบบ Tackle Google Speak เพราะว่าเราขโมยเสียงจาก Google มาเข้าใจไหมแล้วเราก็พิมพ์ข้อความอะไรก็ได้เช่นแบบ Hello World นะฮะเราก็
Hello world.
นั่นแหละเห็นป่ะสามารถพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้แล้วมันเร็วมากเลยนะสมมุติเราแบบพิมพ์แค่แบบฮัลโหลอย่างเดียวก็ได้
Hello.
แล้วบางคนก็จะเริ่มงงว่าแบบแล้วมันพิเศษยังไงใช่ไหมอ่ะมันก็พูดภาษาอะไรก็ได้แล้วเพิ่มเติมคือเราสามารถปรับความเร็วเท่าไหร่ก็ได้สามารถบิดเสียงเป็นเสียงผู้ชายก็ได้สามารถบิดเป็นเสียงแบบคิคุอาโนเนะตะมุตะมิก็ได้เฮ้ยมีความดูดีและเดี๋ยวรอดูซึ่งในเชิงทฤษฎีเสียงเนี่ยฮะเราสามารถปรับเสียงได้โดยการปรับค่า pitch ถูกต้องไหมฮะผมก็จะขีด P นะฮะแล้วก็แบบปรับเสียงขึ้นสักประมาณสัก150แล้วกันนะฮะ200เดี๋ยวมันจะแบบกระแดะเกินอ่ะฟังฮะ
Hello world.
เฮ้ยโอเค ซึ่งเสียงเนี่ยฮะถ้าถามว่ามันเสียงมันอาจจะดูแบบไม่ค่อยสละสลวยถูกต้องป่ะฮะแต่อย่างน้อยมันก็แบบดีกว่าเสียงแบบธรรมดาแบบ
Hello world.
มันก็น่าเบื่อถูกต้องป่ะฮะอ่ะเราก็แบบปรับให้มันแบบตะมุตะมิขึ้น
Hello world.
ยังมันปรับได้เยอะกว่านี้อีกแต่ว่าผมคงไม่มานั่งปรับภายในคลิปนี้นะฮะแล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดสมมุติเราตั้งให้มันเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วปรับเสียงให้มันตะมุตะมิ <laughs> อะไรครับนี้อ่ะอย่างยกตัวอย่างฮะเราสมมติปรับให้เป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะไม่รู้อ่ะผมกำหนดอย่างนี้ไว้เลยฮะขีด L ก็คือเหมือนแบบเฮ้ยบังคับนะว่าแบบเฮ้ยกรุณาใช้เสียงญี่ปุ่นนะแล้วก็กำหนดเสียงนิดนึงดังนั้นฮะเสียงที่จะได้ก็คือ
Hello world.
เอาเป็นว่าเรามาฟังเสียงแบบดั้งเดิมญี่ปุ่นก่อนละกันนะฮะดั้งเดิมญี่ปุ่นมันก็จะประมาณแบบ
マインクラフト。
มันก็ธรรมดาเราก็เคยได้ยินกันใน Google Translate อยู่แล้วอ่ะเราก็แบบปรับค่า pitch ขึ้นนิดนึง
マインクラフト。
แล้วถ้าเกิดสมมุตินะบอกเลยมันถ้าเกิดเราว่างนะเราปรับค่า speed ปรับค่า tempo อะไรนิดนึงนะโอ้ยต้องว่างจริงๆนะซึ่งผมคงไม่มาปรับภายในคลิปนี้ถามว่าไอ้โปรแกรมอันนี้เนี่ยฮะมันมีประโยชน์ยังไงหนึ่งเลยเราสามารถทำให้ Studio ของเราพูดได้แล้วเข้าใจไหมมัน run ภายใน Computer เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฮะมันการที่จะให้มันพูดอะไรเนี่ยเราจะต้องให้มัน run ภายในแบบ Google Home Assistant หรือไอ้เจ้า Google มันเรียกว่าอะไรนะ Google Smart Home เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะต้องให้มัน run ภายในแบบตัว Home Assistant อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแล้วตัว Home Assistant เนี่ยมันก็เชื่อมมาที่ Google ตัวนี้แล้ว Google ตัวนี้มันก็แบบโอเคก็ต้อง request มาที่ Home Assistant ตัวนี้ Home Assistant ตัวนี้ก็ต้องไปที่ Google ตัวนู้นคือแบบโอ้ รู้สึกว่าแบบมันอ้อมโลกมากเลยดังนั้นฮะไม่ต้องใช้ Google ทุกที่ก็ได้นี่ไงเราก็ใช้ให้แบบ Computer เราเชื่อมกับ Google โดยตรงและที่สำคัญฮะมันจะเร็วกว่าเดิมถามว่ามันเร็วเพราะว่าอะไรฮะมันมีสิ่งที่เรียกว่า cache นะ CACHE คือใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่ในเชิง Computer หรือแบบเว็บไซต์หรือแบบอุปกรณ์ทุกชนิดเนี่ยฮะเวลาเราแบบเข้าเว็บครั้งแรกอะไรเงี้ยอาจจะนานถูกต้องไหมฮะแต่พอเราเข้าครั้งที่2เนี่ยฮะมันจะเร็วเพราะว่ามันมีเหมือนแบบข้อมูลที่เก็บอยู่แล้วนั่นแหละฮะเขาเรียกว่า cache และความพิเศษโง่ๆของโปรแกรมที่ผมได้ทำขึ้นมาเนี่ยฮะมันสามารถอ่านจากไฟล์แบบ Notepad หรือแบบไฟล์ text ได้อะไรเงี้ยสมมุติแบบมีประโยคข้อความอะไรสักอย่างที่แบบยาวๆยาวๆแล้วแบบเข้าใจไหมบางครั้งเหมือนแบบเฮ้ยเราเจอบทความบางสิ่งบางอย่างแล้วเราขี้เกียจอ่านอารมณ์ประมาณเหมือนแบบ อยากรู้แต่ขี้เกียจอ่านอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบให้ Computer หรือแบบ หรือไอ้โปรแกรมที่ผมทำนั่นนะฮะอ่านให้ฟังได้ซึ่งมันไม่มีข้อจำกัดทางด้านความยาวเฮ้ยมีความดูดีอีกแล้วบางคนถามว่าแบบแจกโปรแกรมอันนี้หน่อยคือมันแจกไม่ได้เพราะว่ามันต้อง run ใน Linux เท่านั้นอะแล้วมัน สับ Computer แล้วกันผมขี้เกียจละมันต้องใช้ dependency เยอะมากคือมันต้องพึ่งพาโปรแกรมนู้นโปรแกรมนี้โปรแกรมนั้นเยอะมากดังนั้นก็เลยขี้เกียจแจกเพราะว่าขี้เกียจสอนวิธีการ compile นะฮะช่างมันเถอะดังนั้นฮะพอเรามีไฟล์ข้อความเรียบร้อยใช่ไหมอยากให้อ่านอะไรเราก็มาเปิดโปรแกรม Terminal โง่ๆของเรานะฮะเราก็เลือกตำแหน่งให้เรียบร้อยพิมพ์โปรแกรมชัดมากเลยฮัลโหล เจ้ากล้องนี้นี่เอานะมันเป็นกล้องโปรโมชั่นโอเคฮะนั่นแหละฮะพิมพ์ชื่อโปรแกรมของเราเข้าไป เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยดูไอ้กล้องมันโฟกัสอะไรมันเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ควรจะแบบ เนี่ยที่อย่างนี้ชัดตูดหมึกแคนนอนอ่ะโอเคชัดละขอโทษฮะนั่นแหละฮะเราก็พิมพ์โปรแกรมของเราเข้าไปแล้วก็ชื่อไฟล์ได้เลยว่าแบบจะให้มันพูดว่าอะไร enter
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการสื่อสาร คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคือลักษณะของการเดินทางของพลังงานผ่านสุญญากาศหรือสื่ออื่นๆในรูปแบบของคลื่น ส่วนประกอบสำคัญของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
พอ
ได้แก่สนามไฟฟ้าและสนามแม่
นั่นแหละฮะ คือบางครั้งเนี่ยฮะเราให้มันอ่านเพราะว่าเราขี้เกียจถูกต้องไหมฮะจอจ๋าแป๊บนึงนะครับโอ้โหหน้าใหญ่มากเลยนั่นแหละฮะเราให้มันอ่านให้ฟังเพราะว่าเราขี้เกียจถูกต้องไหมฮะเราก็สามารถแบบกำหนดความเร็วเพิ่มได้อะไรอย่างนี้แล้วก็เพิ่มความตะมุตะมิของเสียงเข้าไปได้อ่ะสมมตินะให้พูดเร็วกว่าเดิมสักประมาณแบบ 20% ละกันโอเคป่ะฮะแล้วก็แบบปรับเสียงให้ตะมุตะมิสักนิดนึงนะฮะเอาสักประมาณแบบ150ละกันมันก็จะพูดเร็วขึ้น
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการสื่อสาร คลื่นแม่เหล็กไฟ
เป็นไงเสียงเหมือนเพจ spoil หนังไหมล่ะ <laughs> เพจ spoil หนัง Facebook เคยดูใช่ไหมที่ว่าแบบเวลานั่งขี้แล้วนั่งไถอะไรอยู่แล้วมันก็จะแบบผู้ชายคนนี้ได้พบว่าตัวเองอยู่ในห้องลึกลับมีปุ่มมากมายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแบบเป็นเพจ spoil หนังที่ใช้เสียง Google ก็นั่นแหละฮะอารมณ์เดียวกันฮะซึ่งไอ้เจ้าโปรแกรมโง่ๆอันนี้เนี่ยฮะผมสามารถเอาไปต่อยอดได้หลายอย่างเช่นเอาไปทำบอท Discord ให้มันพูดก็ได้ว่าแบบเอ้ยมีเหตุการณ์เอ้ยพี่แท็คลงคลิปใหม่แล้วนะอุ้ยผู้ชมคนนี้คอมเมนต์ว่าอะไรนะให้เขาอ่านคอมเมนต์ให้เราอัตโนมัติได้เฮ้ยเจ๋งป่ะล่ะสุดยอดเดี๋ยวเรากลับมาเรื่อง Studio ของเรากันก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวมันจะไปหนักด้านแบบไอ้เจ้าโปรแกรมพูดอัตโนมัติอันนี้นะฮะซึ่งก็นั่นแหละบางคนอาจจะมองว่าแบบก็ Google Translate ไงแต่สำหรับผมนี่มันแบบเฮ้ยมันมีประโยชน์มากเลยนะดังนั้นเด็ดเก็บเอาไว้ก่อนโอเคป่ะฮะถ้ามันมีอะไรน่าตื่นเต้นเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันซึ่งในคลิปนี้ฮะเดี๋ยวเรามาอัปเดตคอมไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าพาทัวร์ด้านคอม Capture Card สักนิดนึงแล้วกันฮะซึ่งผมยังไม่เคยลงรายละเอียดไอ้เจ้า Computer เครื่องนี้เลยนะฮะ ฮัลโหลนะฮะ ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลโอเคฮะคอมเครื่องนี้บอกเลยฮะเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึงนะฮะเปิดไฟฮะเปิดไฟเปิดไฟ L นะฮะ Enter ฮะโอ้โหกระแดะได้ใจอย่างสุดๆแบบขี้เกียจอะไรขนาดนี้อุปกรณ์ที่เก่าแก่ที่สุดฮะมันอยู่ในอุปกรณ์คอมเครื่องนี้ฮะซึ่งบางคนก็มองแล้วแบบแล้วมันเก่ายังไงนี่มัน Windows 11 ไม่ใช่หรอมันเก่ายังไงใช่ไหมฮะมันคืออุปกรณ์ภายในนี้โอเคป่ะเราอย่าไปมองสิว่าแบบเอ้ย Windows ของใหม่ no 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 นี่ฮะอุปกรณ์ที่เก่าจริงๆมันอยู่ตรงนี้ฮะ อ่ะเปิดเลยฮะมันคือสิ่งนี้This PC คือ มันคือ 2 อันนี้ นี่ แล้วก็ไอ้เจ้าหมอนี่ให้ทายว่า 2 อันนี้เนี่ยฮะอายุเท่าไหร่โอเคป่ะฮะอายุแบบเก่าแก่มากคือมันเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ผมซื้อด้วยตัวเองแล้วณเวลานั้นเนี่ยฮะราคาค่อนข้างแพงถูกต้องป่ะฮะรู้จักกันใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่มีขายแล้วสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีฮาร์ดดิสก์ WD Green ใช่ไหมฮะ WD Blue มีจริงๆมันมีหลายอย่างแต่ว่าถ้าใช้ในคอมบ้านเนี่ยก็มี WD Green Blue แล้วก็ WD Black ถูกต้องไหมฮะ WD Green เนี่ยฮะมันก็จะเป็นตัวที่ว่าราคาถูกที่สุดแล้วก็แบบความเร็วกับราคาก็คือแบบมันซื้อได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ WD Green โอเคป่ะสีเขียวแต่ปัจจุบันเนี่ยฮาร์ดดิสก์ WD Green ไม่มีแล้วนะฮะดังนั้นอันนี้เป็นของที่แบบเก่าแก่มากแล้วก็มี WD Black อีกหนึ่งอันด้วยเช่นกันฮะซึ่ง WD Black อันนี้บอกเลยฮะเก่าแก่มากพอๆกันคือฮาร์ดดิสก์2ลูกอันนี้เนี่ยฮะเก่าแก่พอๆกันเพราะว่ามันเริ่มบรรจุใช้งานพร้อมๆกันซึ่งถามว่าอายุมันเก่าขนาดไหนเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะไปถาม ChatGPT กันโอเคป่ะเพราะว่าผมขี้เกียจมานั่ง Google นะฮะเราเอารุ่นฮาร์ดดิสก์อันนั้นเนี่ยฮะใส่เข้าไปใน ChatGPT แล้วเราก็ถามเขาสักนิดนึงว่าแบบเฮ้ยรุ่นนี้เนี่ยฮะเขาเปิดตัวมาตั้งแต่กี่ปีมาแล้วคือสารภาพนะผมขี้เกียจแกะคอมเข้าใจไหมขี้เกียจแกะคอมแล้วก็เอาตัวฮาร์ดดิสก์มานั่งดูฉลากว่าแบบเฮ้ยผลิตในปีไหนอะไรเงี้ยดังนั้นก็แบบข้อมูลมีในออนไลน์ก็ใช้หน่อยสิอ่ะอันนี้คือรุ่น Hard Disk WD Green โอเคป่ะได้ดีของผมนะฮะซึ่งมันก็ตอบมาว่าโอเคฮะรุ่นอันนี้เป็น WD Green นะซึ่งผลิตในปี 20ไม่ถึง release มาให้ใช้อะฮะ2011 ปี 2011 อ่ะนี่ปีอะไรละอันนี้ 2011 นะนี่ปีอะไรละตอนนี้เราอยู่ที่ปี 20กล้องแคนนอน นี่ฮะเราอยู่ปี 2023 12 ปีนะฮะณเวลาตอนนี้คือแบบเฮ้ยแก่ไหมแก่มีใครติดตามผมถึง 12 ปีหรือเปล่าฮะถ้าใครติดตามถึง 12 ปีก็คือยินดีด้วยฮะท่านผู้ชมอายุแก่พอๆกับไอ้เจ้าฮาร์ดดิสก์ลูกนั้นเลย <laughs> ย้ำเขาว่าแก่แล้วข้อมูลอันนี้ด้วยฮะ WD Black 1 T นะฮะซึ่งก็เป็นไดที่ผมใช้ในการอัดคลิปจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะฮะซึ่งเขาก็เขียนอยู่ว่าเป็น WD Black นะฮะ1 เทราไบต์นะฮะซึ่งปล่อยมาในปี 2013 2013 กับ 2011 เห็นป่ะฮะอายุนาง2ตัวนี้คือแบบใกล้กันมากเลยมันยังไม่พังเลยอ่ะมาให้ดูฮะมันไม่พังจริงๆนะจนถึงตอนนี้เนี่ยคือนางยังสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยรู้ได้ไงว่าสุขภาพฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ยยังสุขสบายอยู่นะฮะมันจะมีค่าสิ่งที่เรียกว่าค่า SMART โอเคป่ะ SMART คือจริงๆมันเป็นตัวย่อนะ S.M.A.R.T มันเป็นค่าสำหรับอ่านฮาร์ดดิสก์โดยเฉพาะใครอ่านไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจและดูด้วยกันเลยซึ่งเราจะใช้โปรแกรมนี้นะฮะมันเรียกว่า HD Tune โอเคป่ะฮะซึ่ง HD Tune เนี่ยฮะคือผมก็ลงเอาไว้เพราะอะไรฮะคือฮาร์ดดิสก์เราเก่าแล้วไงเราก็แบบคอยดูว่าฮาร์ดดิสก์เราจะพังแล้วหรือยังเรามาเริ่มจากฮาร์ดดิสก์ที่เก่าแก่ที่สุดเลยแล้วกันนะฮะก็คือไดดี WD Green ของผมนะฮะนี่เรากดมาที่ Health นิดนึงนะฮะซึ่งถามว่ามันมีอะไร error บ้างหรือยังอ่ะวิธีการอ่านนะฮะอ่ะอ่านมี error ไหมอ่ะ error เป็น0โอเคซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดแบบมีบางสิ่งบางอย่างแบบเอ้ยบางจุดฮาร์ดดิสก์มันพังต้องแบบbad sector อะไรอย่างเงี้ยฮะนี่ bad sector ก็ยังไม่มี นะฮะแล้วก็อัตราการแบบอ่านแล้วก็แบบ error ก็ยังไม่มีนะฮะก็ยังเป็นศูนย์อยู่เหมือนกัน spin retry คือเหมือนแบบพยายามจะหมุนฮาร์ดดิสก์แล้วแต่หมุนไม่ได้ก็ยังเป็นศูนย์อยู่คือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่ะยังสุขภาพดีอยู่เลยนะฮะอันนี้ก็ถามว่าเปิดปิดมาแล้วกี่รอบอะไรอย่างนี้นะฮะอุณหภูมิ 28 องศาเซลเซียส อันนี้ก็แบบข้อมูลแบบต้องโยนฝากไว้ที่อื่นแป๊บหนึ่งเนื่องจาก error นางก็ยังไม่เคย error เนี่ยการเขียน error ก็ยังไม่เคย ส่วนอันเนี้ยมันเป็น error ในเชิงไอ้นั่นฮะสาย SATA ผมไม่ดีไม่ถึงสายฮาร์ดดิสก์นะมันไม่ได้เกี่ยวกับฮาร์ดดิสก์คือฮาร์ดดิสก์คือมันไม่พังอ่ะ คือบางครั้งเราก็อยากได้ฮาร์ดดิสก์ที่ว่าแบบพื้นที่มันเยอะๆอ่ะเข้าใจไหมแต่ปัญหาคือฮาร์ดดิสก์ลูกเก่ามันยังไม่พังอ่ะแล้วแบบแล้วถ้าเกิดเราไปซื้อใหม่ฮาร์ดดิสก์ลูกเก่ามันก็ไม่ได้ใช้ไงเข้าใจไหมดังนั้นก็เลยแบบผมก็รอวันที่มันพังอยู่นะฮะแต่มันก็ไม่พัง และนี่ก็คือฮาร์ดดิสก์อีกอันนึงนะฮะซึ่งมันก็คือฮาร์ดดิสก์ WD Black ของผมนั่นแหละฮะถามว่า error บ้างหรือยังก็วิธีการอ่านก็เหมือนเดิมเลยนะฮะถามว่ามี error อะไรบ้างหรือเปล่าอ่ะนี่ก็ยังไม่ได้ error อะไรนะฮะ มีรีเขาเรียกอะไรนะแบบ sector แบบ ย้ายข้อมูลก็ยังทุกอย่างปกติดีนะแล้วก็มีอะไรอีก spin retry แบบพยายามจะเปิดแล้วก็เปิดไม่ติด ก็ยังไม่มีคือมันยังโอเคหมดทุกอย่างเลยเนี่ยเขียนก็ยังไม่มี error อันนี้เป็น error ทางด้านสาย SATA นะฮะคือสาย SATA ซื้อมาจาก Shopee 100กว่าบาทบางครั้งมันก็งี่เง่าอะนะคือฮาร์ดดิสก์อันนี้เนี่ยฮะมันเก่าแก่มากและสถานะของมันก็คือโอเคชิคแลตยังอยู่ดี มันเป็นอุปกรณ์เก่าที่สุดภายใน Studio แห่งนี้ที่ผมรอเปลี่ยนเขาอยู่แต่ปัญหาคือมันไม่พังเข้าใจไหมฮะแล้วพอมันไม่พังเราก็ไม่รู้จะทำยังไงกับเขาก็โอเค ถ้าเธอยังไม่พัง ฉันก็จะใช้เธอต่อไป นั่นแหละฮะในยุคนั้นเนี่ยฮะมันก็มีฮาร์ดดิสก์ WD Green WD Blue แล้วก็ Black ถูกต้องไหมฮะซึ่ง WD Green ก็ที่บอกไปคือมันเน้นราคาถูกความเร็วก็แบบเน้นเก็บข้อมูลไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากถูกต้องป่ะฮะก็คือแบบได้พื้นที่เยอะกับราคาค่อนข้างถูกโอเคป่ะฮะและสูงมานิดนึงก็จะเป็น WD Blue นะฮะซึ่งมันก็แบบโอเคเก็บข้อมูลได้นะฮะแล้วก็เร็วกว่า WD Green โอเคป่ะและสิ่งที่ดีที่สุดยุคนั้นคือ WD Black ซึ่ง WD Black ในยุคนั้นเนี่ยฮะซึ่งถามว่ามันแพงไหมมันก็แพงกว่า 2 ตัวที่พูดมานั่นแหละแพงกว่า Green แล้วก็ Blue แต่ถามว่ามันคุ้มไหมตอนนั้นนะผมยังคุยกับตัวเองอยู่เลยว่าแบบเอ๊ะ ซื้อ WD Black มามันจะคุ้มไหมวะอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่พอมาตอนนี้บอกเลยฮะคุ้มมากๆเพราะว่าอะไรฮะคือเราต้องใช้ในการอัดคลิปเข้าใจไหมแล้วคลิปของผมเนี่ยมันเป็นความชัด 4K ระดับ 60 fps ดังนั้นไฟล์คลิปเนี่ยฮะมันจะใหญ่มากถามว่าใหญ่ขนาดไหนก็ 60 70 หรืออาจจะถึง 100 กิกเลยก็เป็นไปได้ซึ่งเข้าใจไหมมันก็จะต้องแบบอัดถูกต้องไหมฮะพออัดปุ๊บมันก็เขียนเขียนใส่ฮาร์ดดิสก์เยอะๆเขียนเขียนพอเขียนเสร็จปุ๊บมันก็ต้องก๊อปไฟล์ไปไว้ที่อื่นมันก็มีการอ่านอ่านอ่านมันเขียนกับอ่านพร้อมกันหนักหน่วงมากซึ่งก็มันก็ยังมีชีวิตดีอยู่จนถึงทุกวันเนี่ยฮะณเวลานั้นเนี่ยฮะผมซื้อ WD Black เพราะว่าอะไรฮะคือเวลาอัดคลิปแล้วเนี่ยฮะถ้าอัดไปแล้วแล้วอยู่ดีฮาร์ดดิสก์มันงองแงมันพังไฟล์คลิปเราพังอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบหงุดหงิดกับเราอะใช่ไหมฮะดังนั้นฮะเราก็แบบหาอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลที่มันดีๆเลยในยุคนั้นนะก็เลยแบบตัดสินใจซื้อ WD Black ถ้าจะไม่ผิดนะ WD Black ในยุคนั้นนะ1เทนะ มีมูลค่าอารมณ์ประมาณแบบสามารถซื้อ WD Green ได้หลายลูกอะบอกเลย คือ WD Black เนี่ยฮะในยุคนั้นเนี่ยฮะก็คือใช้ในพวกแบบเกมเมอร์แบบมืออาชีพอะไรอย่างนี้ หรือแบบฝ่ายงานตัดต่อที่ว่าต้องแบบโอนไฟล์แบบเร็วๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดใครสังเกตดีๆนะฮะ WD Black เนี่ยฮะประกันจะยาวนานกว่าชาวบ้านเขาอ่ะอย่างถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ทั่วไปเนี่ยประกันก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 3 ปีใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็น WD Black เนี่ยประกันก็จะเพิ่มเป็น 5 ปี ซึ่ง WD Black ในยุคนั้นเนี่ยฮะคือซื้อเสร็จปุ๊บจบไม่ต้องมานั่งกลัวมันพังหรืออะไร เพราะว่าเนี่ยก็ยังใช้จนถึงทุกวันเนี่ยเห็นป่ะทนไหมล่ะซึ่งเวลาอัดคลิปเนี่ยฮะตอนเนี้ยฮะมันก็จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าแบบ SSD ถูกต้องป่ะฮะอ่ะสมัยก่อนมีฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมที่เป็นจานหมุนถูกต้องไหมฮะแล้วยุคใหม่ก็จะเป็น SSD ถูกต้องป่ะที่ว่ามันจะเป็นแบบที่มันไม่มีอุปกรณ์หมุนๆอ่ะมันจะแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วถ้าเป็นยุคใหม่จริงๆเนี่ยฮะมันก็จะเป็นแบบ NVMe SSD โอเคป่ะฮะมันก็จะเป็นแบบ SSD ที่มันเป็นแบบแผ่นที่มันเป็นแท่งอย่างเงี้ยฮะคืออันเนี้ยภาพมันใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าของจริงคือแบบมันเล็กมากเลยนะประมาณแค่แบบนิ้วโป้งของเราเท่านั้นแหละคือส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังชอบใช้แบบฮาร์ดดิสก์อยู่โอเคป่ะฮะซึ่งถึงแม้ว่ามันจะมี SSD แล้วก็ตามเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเราเขียนไฟล์เยอะมากๆแล้ว SSD พวกเนี้ยฮะเผื่อใครไม่รู้จริงๆก็น่าจะรู้กันแหละ SSD พวกนี้เนี่ยฮะมันจะมีอายุในการเขียนของมันโอเคป่ะคือ SSD พวกนี้ฮะมันเน้นเขียนครั้งหนึ่งแล้วก็อ่านยาวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้เจ้า Hard Disk WD Black ที่ผมใช้ในการอัดคลิปอันนี้เนี่ยฮะคือเข้าใจไหมมันเขียนลบเขียนลบเขียนลบตลอดแล้วก็เยอะมากๆซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราใช้ SSD เนี่ยในการอัดคลิปเนี่ยถามว่าได้ไหมได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่คือแบบฮาร์ดดิสก์มันก็จะอายุสั้นลงอะไรอย่างนี้ไงคือ SSD ทุกอันเนี่ยฮะเวลาเลือกซื้อเนี่ยฮะก็ลองดูแล้วกันฮะมันจะมาพร้อมกับค่าสิ่งที่เรียกว่าอันนี้ฮะเนี่ยมันจะวงเล็บแบบนี้ฮะ TBW โอเคป่ะฮะ Terabyte written หรือ written อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบเอ้ยมันสามารถเขียนลงได้กี่เทราไบต์ก่อนที่อุปกรณ์จะเริ่ม bye bye อะไรประมาณนี้ฮะอย่างอันนี้เนี่ยฮะสามารถเขียนได้100เทราไบต์โอเคป่ะสำหรับ WD Green ตัวเนี้ยนะฮะก็ WD Green อย่างที่บอกมันเน้นแบบราคาแบบเข้าถึงได้ง่ายโอเคป่ะอย่างอันนี้ WD Green 1 เทถูกต้องป่ะฮะอ่ะมันสามารถเขียนได้ประมาณ100ครั้งของตัวมันเองหายไปไหนละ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 หาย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 อันเนี้ยมันสามารถเขียนได้ประมาณ100ครั้งของตัวมันเองถูกต้องป่ะฮะอ่ะ WD Green แล้วคราวนี้ล่ะอ่ะ WD Blue นะฮะซึ่ง WD Blue เนี่ยอ่ะมันสามารถเขียนได้เท่าไหร่ไหนดูสิฮะมันสามารถเขียนได้6นะมันสามารถเขียนได้600ครั้งของตัวมันเอง600ครั้งของตัวมันเอง ก็เยอะเหมือนกันเนาะใช่ไหม600ครั้งของตัวมันเอง โอ้คุ้มแล้วเรามาดู WD Black ของเราบ้างนะฮะซึ่งก็เป็นที่นิยมกันมากนะฮะสำหรับเหล่าเกมเมอร์แล้วก็ฝ่าย content creator นะฮะสามารถเขียนได้เท่าไหร่ฮะสามารถเขียนได้600 ครั้งของตัวมันเองเหมือนกันฮะแต่ว่า WD Black เนี่ยฮะมันจะพิเศษอย่างหนึ่งคือความเร็วเนี่ยมันจะเยอะกว่า WD Blue โอเคป่ะดังนั้นถ้าเกิดสมมุติอยากจะรวดเร็วนะฮะเปิดคอมปุ๊บติดปั๊บเลยก็ลองดู WD Black ก็ได้นะฮะก็แบบเอาเงินไปแล้วก็แบบได้ของดีมาอะไรประมาณเนี้ยคือยอมรับนะ WD เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะแพงกว่าเจ้าอื่นๆนิดนึงโอเคป่ะแต่ว่าจ่ายครั้งเดียวแล้วมันก็จบเพราะว่าผมก็เจ็บปวดก็ทำคอนเทนต์มาเหมือนกันอะฮาร์ดดิสก์ผมพังไปหลายลูกแล้ว ตอนนั้นแบบลองแบบ SSD ราคาถูกยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ Hard Disk ราคาถูกยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้บอกเลยฮะพังยับมาหมดแล้วตอนนี้ทาง Studio ของผมเป็น WD หมดแล้วนะฮะซึ่งมันก็แล้วแต่บุคคลโอเคป่ะคืออย่างของผมก็นั่นแหละชอบ Hard Disk มากกว่าเพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างถูกแต่ว่าแต่เดี๋ยวนี้ SSD มันก็ถูกเหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวรอ WD Black Hard Disk รุ่นปู่วันนั้นพังก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะหนีไป SSD นะฮะคอยดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าไอ้เจ้า Hard Disk ลูกนั้นเนี่ยฮะมันจะพังเมื่อไหร่โอเคเดี๋ยวเรามาทรมาน WD Black กันโอเคป่ะฮะแล้วก็อันนี้เป็นระบบ Studio ของผมนะฮะก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆเอาแล้วกันนะฮะว่ามันใช้งานยังไงก็คือมันก็พิมพ์คำสั่งได้นะว่าแบบเอ้ยตอนนี้เรากำลังอัดคลิปอะไรอยู่แล้วทีมตัดต่อคือใครนะฮะพอดีอันนี้ผมทดลองให้ดูเฉยๆก็เลยทีมตัดต่อเป็น #now ใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะฮะโอเค ลองดูไปโอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาทรมานฮาร์ดดิสก์กันนะฮะก็วิธีการทรมานก็ง่ายๆฮะคลิกขวานะฮะแล้วก็ copy ไฟล์นะฮะแล้วก็มาไว้อีกที่หนึ่งภายในของตัวมันเองอะไรอย่างนี้มันก็จะ copy ไฟล์สักแป๊บหนึ่งโอเคป่ะฮะแล้วคราวนี้พอ copy ไฟล์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยฮะไฟล์งานเนี่ยฮะมันก็จะถูกเข้ามาที่บริเวณตรงนี้แล้วมันก็กำลัง move ไฟล์ไปที่ proxy encoder คือเข้าใจไหมมันเขียนแล้วก็อ่านพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นฮะ นี่คือสภาพฮาร์ดดิสก์ของเรานะฮะตอนนี้มันมีการ โอเคตอนนี้มีการส่งข้อมูลอยู่ด้วยความเร็ว มันส่งเสร็จแล้วนะฮะขอโทษพูดไม่ทัน <laughs> นั่นแหละ
ระบบกำลังเปิดเครื่อง WS02 อัตโนมัติเพื่อเริ่ม render proxy
นั่นแหละ Studio มันมีสีสันอย่างนี้แหละฮะมันก็จะพูดเองอะไรเองนะฮะกล้องมันเป็นยังไงเนี่ยในสถานการณ์แห่งความเป็นจริงอะฮะเราก็จะต้องเขียนไฟล์ไปด้วยถูกต้องป่ะเพราะว่าเราอัดคลิปถูกต้องป่ะฮะและในขณะเดียวกันนะฮะมันก็จะต้องมีการอ่านไฟล์ไปพร้อมๆกันด้วยเหมือนกันฮะคือเขียนไฟล์ก็อัดถูกต้องไหมฮะพออ่านก็คือเหมือนแบบเอ้ยก๊อปไฟล์จากจุดนึงไปจุดนึงอะไรเงี้ยดังนั้นฮะ WD Black เนี่ยก็คือมันจะต้องเขียนแล้วก็อ่านไฟล์ไปพร้อมๆกันได้แล้วในเชิงฮาร์ดดิสก์อะก็รู้กันอยู่ใช่ไหมว่าการที่เราเขียนไฟล์และอ่านไฟล์ไปพร้อมๆกันเนี่ยฮะความเร็วมันจะทุเรศมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า WD Black ในยุคนั้นเนี่ยฮะก็สามารถทำได้ค่อนข้างดีเลยแล้วในเชิงฮาร์ดดิสก์เนี่ยเขียนกับอ่านไปพร้อมๆกันเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องความร้อนถูกต้องป่ะฮะก็นั่นแหละฮะ WD ก็ยังสามารถมีชีวิตรอดจนถึงได้ทุกวันนี้นะฮะก็รู้สึกคุ้มแล้วล่ะที่ซื้อไอ้เจ้า WD Black ตัวนี้มาแต่ปัญหาคือเมื่อไหร่เธอจะพังสักทีฉันจะได้ไปซื้อใหม่
คำเตือน ไฟล์วิดีโอสำหรับโปรเจกต์ Tackle Test Now ไม่สมดุลกันระหว่างไฟล์ภาพเกมและกล้องเว็บแคม
ระบบผมพูด
โปรดตรวจสอบ
ครับเดี๋ยวตรวจสอบระบบผมมันพูดมานิดนึงแป๊บนึงนะฮะ
คำเตือน ไฟล์วิดีโอสำหรับโปรเจกต์ Tackle Test Now ไม่สมดุลกันระหว่างไฟล์ภาพเกมและกล้องเว็บแคม โปรดตรวจสอบ
เดี๋ยวบางคนจะงงว่ามันพูดว่าอะไรเดี๋ยวให้ฟังอีกรอบนึงแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวให้ฟังอีกรอบนึงให้ฟังอีกรอบนึง
คำเตือนไฟล์วิดีโอ
อ่ะ
Tackle ตอนนี้ไฟล์ Proxy ถูก render เสร็จหมดแล้วถึงเวลาที่จะ
พูดมากเหรอ
set up โปรเจกต์ส่งให้ทีมงาน
อ่ะโอเค proxy เสร็จแล้วคือเมื่อกี้มันเป็นปัญหาที่ว่าไฟล์
คำเตือน ไฟล์วิดีโอสำหรับโปรเจกต์ Tackle Test Now ไม่สมดุลกันระหว่างไฟล์ ตรวจพบไฟล์ proxy ที่ไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์ใดๆ กำลังโยนลงถังขยะสำหรับไฟล์ Tackle คำเตือนไฟล์วิดีโอสำหรับโปรเจกต์
โอ้ย
Tackle Test Now ไม่สมดุลกันระหว่างไฟล์ภาพเกมและกล้องเว็บแคม
พอโอเคเดี๋ยวอธิบายก่อนมันระบบ Studio เนี่ยมันมีอะไรเหตุการณ์หลายอย่างมากเดี๋ยวเริ่มอธิบายก่อนคือที่มันบอกว่าไฟล์ไม่สมดุลใช่ไหมที่มันมีเพลงแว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 งอ่ะไฟล์ไม่สมดุลคืออะไรปกติเวลาเราอัดคลิปเนี่ยฮะมันก็จะต้องมี เว็บแคมใช่ไหมฮะก็คือไฟล์กล้องแล้วก็ไฟล์ภาพเกมจำนวนไฟล์เนี่ยมันจะต้องเท่ากันถูกต้องไหมฮะก็เหมือนแบบพอเราเริ่มกดอัดเราก็ต้องแบบอัดพร้อมกันใช่ไหมมีหน้าผมแล้วก็ภาพเกมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดสมมติอยู่ดีๆจำนวนไฟล์มันไม่เท่ากันไฟล์มันหายไฟล์มันพังมันก็จะแจ้งเตือนเหมือนเมื่อสักครู่นี้โอเคป่ะเราจะได้รู้ว่าแบบเอ้ยมันมีข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เหมือนคนที่ว่า อารมณ์มันเหมือนคนที่แบบอัดคลิปเกมแล้วลืมเปิดไมโครโฟนเอ้ยรู้นะเคยอัดคลิปเกมลืมเปิดไมโครโฟนอันนี้ก็ไม่ต่างกันอัดคลิปเกมแต่ลืมกดอัดเว็บแคม ก็พังได้เหมือนกันแล้วเมื่อกี้คือผมกด cancel ไฟล์อะไรไปนิดนึงอะไรอย่างงี้ไงเหมือนแบบไฟล์อันนี้เนี่ยมันไม่รู้จะไปโยนโปรเจกต์ไหนมันก็เลยโยนลงถังขยะมันก็มีการพูดเตือนด้วยเหมือนกันอะไรอย่างนี้ระบบมันเยอะบอกแล้วนะฮะแล้วก็เหมือนแบบ proxy render เสร็จหมดแล้วถึงเวลาส่งหรือ set up project ให้ทีมงานคือเข้าใจไหมทีมงานของผมเนี่ยที่ Studio แห่งนี้เนี่ยไม่ได้มีใครทำงานอยู่ที่นี่คือทุกคนเนี่ยทำงานแบบรีโมทที่บ้านกันหมดดังนั้นคือเราจะต้องย่อไฟล์ให้เล็กลงนิดนึงคือเข้าใจอารมณ์ไหมมันเป็นคลิปความชัด 4K 60 fps เนี่ย 4K มันใหญ่มากนะเราก็ต้องย่อไฟล์ให้เล็กลงวึบแล้วก็ค่อยส่งไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเวลาตัดต่อเนี่ยคือมันไม่จำเป็นที่ต้องชัดอะไรมากก็ได้ถูกต้องป่ะฮะแต่ว่าเวลา render มาแล้วเนี่ยมันก็ต้องชัดซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันเรียกว่าไฟล์ proxy คือจริงๆ Studio แห่งนี้เนี่ยมันมีระบบอื่นๆอีกหลายอย่างที่ผมไม่ได้พูดเช่น auto ซ่อมไฟล์เมื่อไฟล์มีปัญหาหรือไฟล์มันพังคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอัดคลิปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะบางครั้งเวลาเราส่งไฟล์ให้ทีมงานเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยไฟล์มันพังระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ยไอ้เจ้าโปรแกรมโง่ๆของผมเนี่ยโปรแกรม Studio แห่งนี้เนี่ยฮะมันก็จะไปค่อยๆสแกนว่าแบบเอ้ยมีไฟล์ไหนพังบ้างนะอุ๊ยเจอไฟล์พังซ่อมให้แป๊บมันก็จะซ่อมไฟล์ให้อัตโนมัติคือมันแบบเป็นโปรแกรมที่แบบดีมากเป็นโปรแกรมที่ดีมากเพิ่มเติมคือมันพูดมากด้วยเช่นกันก็มีข้อดีข้อเสียนะฮะโอเคฮะตอนนี้ มันทำอะไรอยู่นะอ๋อมันกำลังเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างทิ้งเอาไว้นั่นแหละฮะมันก็กำลังก๊อปไฟล์ไปใช่ไหมนั่นแหละฮะมันก็อ่านข้อมูลฮาร์ดดิสก์ไปว่ากันไปตามนั้นอ่านด้วยความเร็วเต็มที่นะฮะส่งเข้า network ก็ความเร็วเต็มที่ด้วยเช่นกัน เห็นป่ะบอกแล้วเหตุการณ์เมื่อกี้เราแค่เหมือนก๊อปไฟล์อย่างเดียวแล้วมันก็ไปโยนปิ้ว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 จัดส่งให้ทีมงานอะไรอัตโนมัติอยู่ที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเป็นไงเจ๋งเวอร์มีใครอยากจ้างไหมครับ <laughs> มีใครอยากจ้างให้ไปทำโปรแกรมอะไรอย่างนี้ให้บ้างไหมพูดเล่นนะพูดเล่นอันนี้ทำเล่นๆเฉยๆฮะไม่รับจ้างนะฮะไม่ต้องส่งข้อความมานะฮะขอบคุณฮะแล้วผมก็ทำคำสั่งฉุกเฉินเอาไว้ด้วยเช่นกัน
คำเตือน ไฟล์วิดีโอสำหรับโปรเจกต์
นี่แหละ คำสั่งฉุกเฉิน ignore file balance ก็คือ
ไม่สมดุลกันระหว่างไฟล์ภาพเกมและกล้องเว็บแคม โปรดตรวจสอบ
นั่นแหละฮะเราก็พิมพ์คำสั่งนี้เข้าไปฟึบแล้วมันก็จะแบบไม่เช็คแล้วว่าแบบเอ้ย not balance นะจ๊ะอะไรอย่างงี้มันจะได้หุบปากสักทีนะฮะมันพูดมากแล้วมันก็จะพูดอย่างนี้จนกว่าเราจะไปแก้ไขนะฮะบอกเลยคือแบบคือยังไงยังไงเราก็รู้อะ <laughs> ว่าไฟล์มันพังซึ่งวิธีการ set up project เนี่ยฮะคือผมจะไม่พูดภายในคลิปนี้โอเคป่ะก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วแล้วกันนะเพราะว่าผมก็ได้พูดเกี่ยวกับวิธีการ set up project อะไรพวกนี้ไปเรียบร้อยแล้วคือผมพาทัวร์เป็นคลิปที่3แล้วโอเคป่ะย้อนกลับไปดูคลิปโอเคป่ะคือคลิปแรกคลิปที่2นี่ผมก็พูดอย่างละเอียดยับด้วยเช่นกันซึ่งมันก็จะรวมถึง Computer ที่สำคัญที่สุดใน Studio แห่งนี้ด้วยเช่นกันฮะซึ่งมันก็คือไอ้เจ้าสิ่งนี้ฮะนี่มันคือเครื่อง NAS โอเคป่ะฮะโอ้โหดูสภาพ <laughs> มีใครเคยเห็นเครื่อง NAS อันนี้บ้างหรือเปล่าฮะนี่ฮะเท่ไหมฝาหาย เอาเทปมาแปะเอานี่ดูด้วยซื้อมาเมื่อไหร่ คือมันเป็นคอมร้านเกมมือสองนะคือตัวมันเองมันก็เก่าอยู่แล้วแล้วนี่ก็ซื้อมาตั้งแต่ปี 2018 นี่เก่าขนาดไหนดูคอม Pentium คือเขาก็ยังมีชีวิตได้ถึงทุกวันนี้ก็เก่งดีซึ่งภายนอกอันนี้เนี่ยฮะมันอาจจะดูค่อนข้างเก่าถูกต้องมาฮะแต่ว่าภายในอันนี้เนี่ยฮะมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างทรงพลังอยู่นั่นก็คือ WD Red โอเคป่ะ WD Red เนี่ยก็คือเป็นฮาร์ดดิสก์สำหรับเครื่อง NAS หรือเครื่องเก็บข้อมูลโดยเฉพาะซึ่งทาง WD เนี่ยฮะเขาก็ได้ส่งมาให้ผมในณเวลาตอนนั้นนะฮะลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆดูแล้วกันฮะว่าแบบเอ้ยมันเป็นยังไงคือตอนที่ผมกำลังย้ายข้อมูลติดตั้งฮาร์ดดิสก์ใหม่บอกเลยเอ้ยมีความสุขมากซึ่งทาง WD เนี่ยเขาส่งฮาร์ดดิสก์มาให้ผม3ลูกโอเคป่ะฮะก็ลูกละ10เทราไบต์ก็10คูณ30อะไรเงี้ยรวมเป็น30เทราไบต์ดังนั้นขอบคุณครับลองย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วหาดูแล้วกันนะฮะเนี่ยฮะเห็นป่ะฮะเขาก็ส่งมาให้เนี่ย10เทราไบต์10เทราไบต์10เทราไบต์อะไรเงี้ยซึ่งฮาร์ดดิสก์ทั้งหมด3ลูกอันนี้เนี่ยฮะมันกำลัง RAID กันอยู่ RAID นะฮะก็คือมันเรียกว่า RAID Z1 แล้วกันนะฮะหรือศัพท์ภาษาไทยก็คือมันเป็น RAID ด้านซอฟต์แวร์หรือศัพท์ภาษาไทยอีกหนึ่งอย่างก็คือฮาร์ดดิสก์อันเนี้ยฮะสามารถพังได้1ลูกโดยที่ข้อมูลไม่หายก็ถ้าเกิดสมมติใครสนใจไอ้เจ้าเครื่อง NAS อันนี้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปนั่นแหละผมขี้เกียจพูดแล้วซึ่งในอนาคตเนี่ยฮะมันจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวรอติดตามชมแล้วกันนะเพราะว่า Studio แห่งนี้เนี่ยฮะมันก็มีอัปเดตเรื่อยๆใช่ไหมมันพูดมากกว่าเดิมเสียงก็ไพเราะมากขึ้นกว่าเดิมคือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยฮะก็ต้องขอบคุณผู้ชมนะที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนจบไม่ถึงช่วงที่ผ่านมาหรือแบบเป็น FC ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะฮะก็ติดตามชมกันมาเรื่อยๆจนทำให้ผมมีทุกวันนี้อะไรเงี้ยมี Studio แปลกๆมี Studio ที่พูดมากอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมุติเอาจริงถ้าผมไม่ได้ทำคลิปผมก็คงไม่ได้ทำให้ Studio มันพูดมากแบบนี้หรอกใช่ปะล่ะแล้ว Studio แห่งนี้เนี่ยฮะใช้ Computer โคตรเยอะเลยเอาจริงๆใช่ไหมปกติคนทำคลิปเนี่ยเขาก็ใช้คอมเล่นเกมแล้วก็อัดคลิปแล้วก็ตัดต่อเขาก็จบภายในเครื่องเดียวอะแต่ดูดิมีคอมกี่เครื่องอะนะมีคอมเล่นเกม1เครื่องอัดเว็บแคมแล้วก็ Capture card อีก1เครื่องอ่ะ2เครื่องเข้าไปแล้วคอมเก็บไฟล์คลิปอีก1เครื่องมีเครื่อง terminal ตรงนี้อีก1เครื่องมีเครื่อง เครื่องทำไฟล์ render อีกหนึ่งเครื่องเครื่อง setup project อีกข้างหลังคือแบบเฮ้ยคอมเยอะไปไหมอ่ะนั่นแหละฮะก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะที่ทำให้ผมมี Studio บ้าๆบอๆบองๆลักษณะคล้ายแบบนี้และนอกจากขอบคุณท่านผู้ชมแล้วเนี่ยฮะก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนนะทั้งที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันรวมถึงตอนนี้ก็แบบไปมีงานการอะไรกันแล้วเหมือนกันก็ทีมงานเนี่ยมีเยอะมากนะฮะหลายยุคหลายสมัยก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกยุคทุกสมัยด้วยเช่นกันนะฮะขอบคุณครับโดยเฉพาะทีมงานตัดต่อขอบคุณฮะ <laughs> ช่วงหลังๆนี่แบบ ก็ขออภัยผู้ชมด้วยแล้วกันช่วงหลังๆคืองานน้อยเพราะว่าแบบมีภาระนู่นนี่นั่นเยอะอะไรอย่างนี้นะฮะเกรงใจทีมงานตัดต่อเหมือนกันนะฮะแบบโอ้งานการก็แบบไม่ได้ส่งไปให้เลยก็ขออภัยเดี๋ยวสัญญาเดี๋ยว จะหางานให้เยอะๆและในคลิปนี้ฮะพาทัวร์ Studio ของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปพี่นิ้วก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวในคลิปโอกาสถัดไปเราจะมาพาทัวร์ Studio กันต่อสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบาย